สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้เรามาจับปลากันค่ะ จับปลาในสระนะคะ สระข้างบ้านเรานี่เองค่ะ ได้ปลานิลนะคะ ได้ปลานิลหนึ่งตัว ได้ปลาช่อนตัวใหญ่อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ปลาช่อนตัวใหญ่มาก ทำอะไรกินดีเนาะดูสีหน้าคนที่จับได้ค่ะ <laughs> แล้วก็ได้ปลาหมอนะคะ ได้ปลาหมอสองตัว ได้ปลาช่อนตัวเล็กอีกหนึ่งตัว สรุปแล้วก็คือได้ปลาช่อนสองตัว ปลานิลหนึ่ง ปลาหมอสองนะคะ ปลาหมอตัวใหญ่มากเลยนะคะ เป็นปลาหมอพันธุ์ น่า น่าจะเป็นปลาหมอพันธุ์นะคะ ตัวใหญ่มากค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปลานิลค่ะ จัดการเลยค่ะ ต้มปลานิลค่ะ มาค่ะ ใครจะกินต้มยำปลานิลมากินด้วยกันค่ะ ต้มปลานิลแล้วก็ทำน้ำพริกนะคะ ทำน้ำพริก เสร็จแล้วเราก็นี่เลยค่ะ สะเดาหน้าบ้านเราค่ะ สะเดาต้นนี้ไม่ค่อยขมนะคะ เป็นอร่อยค่ะ สะเดาอร่อย นี่แหละค่ะ บรรยากาศบ้านๆค่ะ อยู่บ้านนอก ค่ะ จบแล้วนะคะ